สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้เราจะมาทำผัดหมูใส่เห็ด Champignons นะคะ ตั้งกระทะใส่กระเทียมใส่หมูลงไปผัดให้หอมๆเลยนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ก็ผู้ใหญ่ทานได้เด็กน้อยทานดีนะคะ ก็เมนูนี้เพื่อสุขภาพจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ผัดหมูของเราให้มันสุกดีแล้ว แล้วก็ใส่เห็ด Champignons ลงไปนะคะ เราจะไม่ใช้เครื่องปรุงเยอะนะคะ เกลือเราก็ไม่ใช้ค่ะ เพราะว่าไม่อยากได้โซเดียมเยอะนะคะ เพราะว่าเราก็จะมาปรุงด้วยน้ำมันหอยนะคะ เพราะว่ามันจะเน้นน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเติมเครื่องปรุง sugar หรือว่าน้ำตาลทรายของเรานะคะนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้าเข้ากันโคเลโคเลให้มันเข้ากันนะคะ มันก็จะได้ความแบบว่าเอ่อสไตล์แบบว่าสุขภาพ แต่ว่าชิมดูแล้วรู้สึกว่ามันจางก็ใส่ซีอิ๊วนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เครื่องปรุงคือกะเพราของฝรั่งก็คือ Basilikum Italiano นะคะ แล้วมันก็สุกแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟใส่จานบอกเลยนะคะ ผู้ใหญ่ทานได้เด็กน้อยทานดีนะคะ